สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจานจูนะครับ Channel รถดีมือสอง By จูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง e ปี สองพันสิบแปดจดสิบเก้า นะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ เหมือนออกศูนย์ป้ายแดงเลยครับ ไมล์น้อยมากครับ รถแทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับผม ราคาเพียงแค่จาก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเหลือ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ได้สีแดงสวยๆ รถเดิมๆไปใช้นะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วขอบอกก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาดูรถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ หรือโทรมาหาผมนะเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ โปรตอนนี้นะครับผมได้อ่าเครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน ก็เท่านั้นเองนะครับผม โอเคครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ช่องไฟตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับผม ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ จะเป็นลายรังผึ้งสีดำนะครับ โครเมียมตรงกลางนะครับ โลโก้นิสสันนะครับ สภาพสวยๆนะ สีแดงสดๆนะครับ ตัวจริง บอกเลยว่าสีแดงสวยมากนะครับ อ่ะ คันนี้มีไฟ daylight ให้นะครับผม สภาพไม่มีรอยชนเลยนะครับผม นี่ตะเข็บด้านข้างนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับนี่ แทบจะไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลยนะครับ รอยขนแมวยังแทบไม่มีเลยนะครับ ตัวยางนะครับ อ่า ตัวล้อนะเป็นล้อกระทะ สิบห้า นิ้วนะครับ นี่ มีฝาครอบนะครับ เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยครับ ยางนะครับ เป็นยางแม็กซิสนะครับผม ยางแม็กซิสสภาพสวยเลยนะครับ ดอกลึกๆนะครับ หนาๆนะครับ โช้คด้านในนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ตัวน็อต อ่า เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูสักครู่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ หัวน็อตนะครับ ยังเม็ดสีโรงงานแต้มอยู่เลยนะครับ สภาพยางโช้คไม่มีขาดนะครับ ซุ้มล้อด้านในสภาพสวยๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เดี๋ยวดูผมดูปียางให้นะครับ นี่ ปียางนะครับ ปีสิบแปดนะครับ เป็นยางเดิมนะครับ เป็นยางเดิมเลยนะครับผม ยางปีสิบแปดนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะครับ กระจกนะครับ กระจกสภาพสวยนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำ ด้านข้างมองไปไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ สภาพสวยเดิมๆไม่มีถอดนะครับ ฟิล์มนะครับ ขนาดเบอร์แปดสิบนะครับ ก็มืดๆนะครับ มืดนอกสว่างในนะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ นี่ นิสสันแท้ทุกบานนะครับ มาดูประตูภายในนะครับ นี่ บอกเลยว่าเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผม คนอ่า ปรับไฟฟ้าสี่บาน ผู้อ่า ผู้ขับขี่เป็นออโต้นะครับ ฟิล์มนะครับ ได้ฟิล์ม อ่า อ่านว่าอะไรนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ฟิล์มยี่ห้อนะครับ ฟิล์มมียี่ห้อนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวอ่าให้ดู น็อตนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับน็อตไม่มีไขไม่มีแกะนะครับ มีแต่รอยขี้ฝุ่นนะครับ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะครับ สีเดิมๆโรงงานนะครับ มาดูน็อตฝั่งทางด้านนี้บ้างนะครับ นี่ครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ลูกค้าได้รถเดิมๆแน่นอนครับ เรารับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ตัดต่อตัวรถ เล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเรียงสภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีใครทำได้นะครับ ต้องมาจาก อ่าโรบอกโรงงานเท่านั้นนะครับผมมันเป็นจุดเชื่อมนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ เบาะผ้าอ่าระบายความร้อนได้ดีนะครับ นั่งสบายนุ่มๆนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับ สามารถปรับได้หกระดับนะครับผมพวงมาลัย มีแอร์แบ็กนะครับผม คันนี้ไมล์แค่เจ็ด เจ็ดพันห้าแค่นั้นเองนะครับ ไมล์แค่เจ็ดพันห้านะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ ระบบอ่าคอนโซลต่างๆ สภาพสวยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผม วิทยุใช้งานได้ดีนะครับ เป็นแบบหมุนนะครับอ่าแอร์เป็นแบบหมุนนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้าสภาพสวยๆเลยนะครับ มีแอร์แบ็กด้านหน้าให้ด้วยนะครับ นี่ ช่องเก็บสัมภาระ นะครับผม สวยๆนะครับ ไฟใช้งานได้ปกตินะครับ รถสะอาดสะอ้านนะครับ บอกเลยว่า ใช้ในเมือง ขับ รับส่งนักเรียนนะครับ สบายนะครับผม เพราะว่ารถมันกระทัดรัดนะครับผม หาที่จอดรถง่ายนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงเลยนะครับผมนี่ ได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อี นะครับ ดูสภาพหัวน็อตนะครับ ยางไม่มีขาดนะครับ ประตูสวยๆ ไม่มีทำนะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับ เม็ดสีนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ สภาพเดิมนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่มีโดนชนแน่นอนนะครับ ดูเลยนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ เสาอากาศยาวๆนะครับ ด้านภายในกว้างนะครับ ภายในกว้างนะครับ นั่งสบาย จริงๆอะสีดำสวยนะ แต่ทีนี้มันแสงมันเข้ามันก็เลยแบบว่าซีดๆนิดนึงนะครับ ดูนะครับผมนี่ สภาพเดิมนะครับ ยาง เดิมทุกเส้นนะครับ มาดูด้านหลังต่อนะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ ด้านบนแล้วก็ ด้านล่างมีกล้องให้ด้วยนะครับผม ไฟไฟแท้เดิมๆนะครับ นี่ไฟไม่มีแตกนะครับ ไม่มีรายงานไม่มีเหลืองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก้านปัดน้ำฝนด้านหลัง ยางยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ยางสวยนะ ยางนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีแข็งนะครับ ไม่แข็งเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงมานะครับ ดูโช้คนะครับ โช้คไม่มีแตกเลยนะครับ โช้คสภาพสวยนะครับ ดูดูดูเลยนะครับผมเม็ดสีสีสดนะครับสีแดงสดเลยนะครับสภาพสวยมากนะครับ นี่ น็อตไม่เคยไขไม่เคยถอดเลยนะ ดูเม็ดอาร์คเรียงสวย ฟิล์มสภาพสวยเลย กระจกแท้เดิมนะครับมีไล่ฝ้าให้ เม็ดสีเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขสภาพเดิมๆนะครับ มาดูนะครับรอยเชื่อมรอยต่อนะครับดู เห็นไหมรถเดิมๆนะครับรอยเชื่อมเดิมต่อสภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ ซิลิโคนยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับนี่กดไปยังเป็นรอยเล็บนะครับซิลิโคนนิ่มๆนะครับ ให้ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ กดไปยังเป็นรอยเล็บอยู่เลยนะครับซิลิโคน อ่ะไม่เป็นไร นี่ดูตรงนี้บ้างก็ได้ นี่เห็นไหมกดไปเป็นรอยเล็บอยู่เลยยังนิ่มๆนะสภาพสวย ได้ไปคุ้มนะครับผมภายในนะครับด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับกว้างๆเลยนะครับ นี่ยกขึ้นมานะครับ ยางอะไหล่นะครับแม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะครับ สภาพเม็ดอาร์คสวยๆนะครับรถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับการันตีนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ สภาพสวยนะครับด้านซ้ายนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับขออภัยด้วยนะครับนี่ กระจกนิสสันแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับประตูสภาพสวยๆเลยครับอ่ะดูเลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับ มาดูด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้าง หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมนะครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ เบาะ สภาพเบาะสวยๆไม่มีขาดเลยนะครับ โอ้โหบอกเลยนั่งได้เต็มที่คันนี้ห้าหกคนเลยนะครับภายในกว้างนะหลังคาสูง เพดานสูงนะครับ นั่งสบายเลยนะครับนี่คันนี้มาดูหัวน็อต ประตูนะครับว่าเคยถอดหรือเปล่านะครับดู ดูเลยนะครับ อืม หัวน็อตไม่เคยถอดนะครับหัวน็อตสภาพสวยๆเลยนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะวิ่งแค่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ นี่ โอ้วิ่งแค่ เจ็ดพันห้าร้อย โลเท่านั้นเองนะเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะผ่อน ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ บอกเลยแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียวนะครับแต่ว่าได้รถกันน้ำกันฝนกันลมกันแดดไปใช้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เหล็กหุ้มเนื้อดีกว่าเนื้อหุ้มเหล็กนะครับนี่ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูฝากับห้องเครื่องนะครับด้านหน้า นี่ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อืมเปิดฝากระโปรงนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวออกป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค มาจับฝากระโปรงแล้วนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ นะ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ การันตีโครงสร้างตัวถังทุกอย่างนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เรียงสวยนะครับ รูกลมๆคมๆนะครับ ถ้าชนมาไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงต้องมีรอยไขรอยถอดนะครับ น็อตแก้มด้านในนะครับ ไม่เคยถอดเช่นกันนะครับ น็อตด้านข้างน็อตไฟนะครับ ไม่เคยโดนไข ไม่เคยโดนถอดนะครับ ไฟแท้เดิมนะครับ ใสๆอยู่เลยนะครับ ลูกค้า ดูคานหม้อน้ำนะครับ กลมๆนะครับ นี่รูกลมๆนะครับ หัวน็อต หัวน็อตนี่เม็ดสียังอยู่เลย ยังไม่เคยโดนประแจ ไม่เคยโดนบล็อกโดนประแจเลยนะครับ ตัวยางนะครับ นิ่มๆนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้ ดูยางนะครับ ยางยังไม่แข็งเลยนะครับ ยางโช้คนะครับ ซีล ซิลิโคนเพจนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ น็อตหัวน็อตนะครับ ยางแท่นเครื่องไม่มีขาดนะครับ สภาพสวยมากนะครับ น็อตยังมีแต้มสีอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยเขม่าน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับ โอ้โห สวยๆนะครับคันนี้ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ดีเปลี่ยนให้เลยนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับ นี่สภาพมี เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ มี เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ สภาพสวยจริงๆนะคันนี้ ตัวหัวน็อตนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยสภาพดีอยู่เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับ สอบถามได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับ โทรเข้ามานะครับ หรือเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหน ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ